สวัสดีครับ พบกับนักเขียนตัวอักษรมังกรศิลป์ ชาแนลอีกครั้ง คลิปนี้ผมจะอ่านป้ายให้เพื่อนๆฟังนะครับ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ วัดพระบรมธาตุนครชุมกำแพงเพชรนะครับ ต้นไม้สำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนา เป็นต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระองค์ประทับนั่งภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ ตำบลอุรุเวสนานิคม กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ ทรงบำเพ็ญเพียรจนได้บรรลุพระสัพพัญญุตา เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราช สี่สิบหก ปีนะครับ นับตามแบบคติไทยคือปรินิพพานครบหนึ่งปีนับเป็นพศหนึ่งนะครับ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชโอ้โทษทีครับ ผิด สมเด็จพระมหาธรรมราราชาลิไทย แห่งกรุงสุโขทัย ทรงทรงนำมาสถาปนาไว้เมื่อพศหนึ่งพันเก้าร้อย โดยได้มาจากลังกา เมื่อคราวส่งสมณทูตไปสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา นำมาสถาปนาไว้พร้อมกับพระบรมสารีริกธาตุเก้าพระองค์ซึ่งประดิษฐานไว้ณพระมหาธาตุเจดีย์ สามต้น ปัจจุบันเหลือสองต้น คือต้นนี้และต้นนอกกำแพงวัด โดยอีกหนึ่งต้น โดนน้ำเซาะล้มไปแล้ว ปัจจุบันมีขนาดบุรุษสิบคนโอบนะครับ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ รุกขมรดกของแผ่นดิน ใต้ร่มพระบารมี ต้นพระศรีมหาโพธิ์วัดพระบรมธาตุเป็นต้นไม้เก่าแก่อายุ หกร้อยหกสิบเอ็ด ปี วงเล็บ พศสองพันห้ ร้อยหกสิบเอ็ด มีเส้นรอบวง สิบจุดสองศูนย์ เมตร และมีความสูงประมาณ สิบแปด เมตร จึงเป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ และพระพุทธศาสนา ข้อความในจารึกนครชุม วงเล็บ จารึกสุโขทัยหลักที่สาม วงเล็บปิด ระบุว่าในปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อย พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง วงเล็บ พระยาลิไทย พระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและต้นพระศรีมหาโพธิ์จากลังกาทวีป มาสถาปนาในเมืองนครชุมดังปรากฏในข้อความ ในจารึกว่าหากเอาพระศรีรัตนมหาธาตุอันนี้มาสถาปนาในเมืองนครชุมนี้ ปีนั้น พระมหาธาตุอันนี้ใช่ธาตุอันสามานคือพระธาตุแท้จริง และเอาลูกแต่ลังกาทวีปพูนมาได้ เอาทั้งพืชพระศรีมหาโพธิ์อันพระพุทธเจ้าเราเสด็จอยู่ใต้ต้นแลผจญพลขุนมาลาธิราชได้ปราบแก่สัพพัญยุตยาน สัพพัญยุตยานเป็นพระพุทธมาปลูกเบื้องหลัง พระมหาธาตุนี้ นักวิชาการสันนิษฐานว่าสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุในจารึกนครชุม คือองค์พระบรมธาตุนครชุมเนื่องจากเป็นโบราณสถานสำคัญ และมีขนาดใหญ่อยู่กลางบริเวณชุมชนโบราณ เมืองนครชุม และยังปรากฏ พืชพระศรีมหาโพธิ์คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ขนาดใหญ่ สองต้นอยู่ทางทิศตะวันตกขององค์พระบรมธาตุนครชุม ซึ่งแต่เดิมชาวบ้านเล่าว่ามีอยู่สามต้น แต่เนื่องจากว่าต้นที่สามนั้น ถูกน้ำเซาะ โค่นลงแม่น้ำปิงไปนานแล้ว ปัจจุบันจึงเหลือเพียงสองต้นเท่านั้น ต้นพระศรีมหาโพธิ์วัดพระบรมธาตุยังมีความเกี่ยวข้องกับต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคราวตรัสรู้บรรลุ สัมโพธิญาณที่พุทธคยา สืบเนื่องจากพระสังฆมิตาเถรีพระราชธิดาในพระเจ้าอโศกมหาราช ได้นำกิ่งด้านขวาของต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา ไปถวายแด่พระเจ้าเทวานัมปิยติ สะ ตามพระราชบัญชาของพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งพระเจ้าเทวานัมปิยติสะ ได้ทรงปลูกไว้ที่กรุงอนุราธ ปุระ เมื่อปีพ.ศ. สองร้อยสิบห้า ต่อมา พระมหา ธรรมราชาที่หนึ่งวงเล็บพญาลิไทย จึงโปรดให้มีการอัญเชิญหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์จากศรีลังกามาปลูกที่วัดพระบรมธาตุกลางเมืองนครชุม เมื่อวันศุกร์ขึ้นห้าค่ำเดือนแปดปีละกา มหาศักราชหนึ่งสองเจ็ดเก้า ซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบสามเดือนมิถุนายนพุทธศักราชหนึ่งพันเก้าร้อย จารึกนครชุมยังระบุว่า หากใครได้ไหว้นบกระทำบูชาต้นศรีมหาโพธิ์นี้ก็เสมือนหนึ่งได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าโดยตรงดังปรากฏข้อความในจารึกว่า พิผู้ใดได้ไหว้นบกระทำบูชาพระศรีรัตนมหาธาตุแล พระศรีมหาโพธิ์นี้ว่าไซมีผลอานิสงส์พร่ำเสมอดังได้นบตนพระเป็นเจ้าบ้างแลความดังนี้เราบ่มิหากล่าว คำพระพุทธเจ้าเราหาลังบอกไว้ กำลังจะกลับนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนักเขียนตัวอักษรมังกรศิลป์ ชาแนล สวีดัสสวัสดีไปก่อนนะครับ